เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มรหัส ROV นะครับในเว็บ Rank Limited นั่นเองนะครับมาซิว่าเราจะได้ ไอ ดี ติดไม้ติดมือกลับบ้านกันหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่าในการทำคลิปวิดีโอนี้ของผมนะครับผมเอาเว็บนี้มาจากไหนนะครับ ก็คือผมเห็นคนดังใน TikTok นะครับเห็นสุ่มกันแล้วแบบโอ้โหได้จริงได้อย่างงู้นได้อย่างนี้นะครับผมเนี่ยก็อยากได้บ้างนะครับก็เลย มาสุ่มวันนี้ให้ทุกคนดูนะครับว่าไอ้เว็บเนี้ยไม่ได้จริงหรือเปล่านะครับขั้นตอนแรกนะครับถ้าคุณอยากเล่น เล่นสุ่มในเว็บนี้นะครับคุณจำเป็นต้องมีรหัสกันก่อนนะครับโดย username นะครับคุณจะตั้งอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ password คุณจะตั้งกี่ตัวก็ได้นะครับโดย username ของคุณนะครับคุณจะตั้งยังไงก็ได้นะครับแล้วก็เขียน password ลงไปนะครับโดยของผมเลยผมก็จะเขียนแค่สามตัวแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับพอเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะมีกิจกรรมให้เราทำมากมายเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับผมเติมไปทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเครดิตนะครับดูซิว่าวันนี้ผมจะได้ skin กลับบ้านไปหรือเปล่านะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตรงนี้กันเลยครับ แล้วแต่คุณนะครับบางบางคนแบบอยากเล่นอันอื่นนะครับก็กดอันอื่นแต่ผมอยากเล่นอันนี้นะโอเคตอนนี้นะครับก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเครดิตแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับอันแรก let's go หวังว่าอันแรกเนี่ยจะได้ skin เลยนะครับ ยังไม่ได้นะครับก็ได้เป็นยี่สิบเครดิตนะครับก็คือเหมือนคุณแบบว่า มันสุ่มครั้งละยี่สิบห้าใช่ไหมแต่ว่าเราได้มาคืนมายี่สิบแปลว่าเราสุ่มเสียแค่ห้าเครดิตเท่านั้นนะครับถือว่าไม่เยอะอุ๊ยโอ้โห ครั้งที่สองนะของเรา ได้เครดิตอีกแล้ว <laughs> โอ้โหทำไมโชคร้ายกันอีกครับครั้งนี้ครั้งที่สามนะครับ มา มา ยังไม่ได้ฮะโอ้โห แต่ว่าเราไม่ต้องกลัวครับสุ่มทีละทีละห้าเครดิตเท่านั้นถ้าคิดได้ดีแล้วนะมันจะได้เสียแค่ห้าเครดิตเท่านั้นนะครับ โอ้ยังไม่ได้เหรอนี่ครั้งที่เท่าไหร่เนี่ยครั้งที่สี่แล้วปะเนี่ย โอ้ครั้งที่สี่แล้วครับยังไม่ได้เลยฮะ ต่อไปครั้งที่ห้าครับ ต้องมาแล้วไหมจังหวะนี้ โอ้โห ยังไม่ได้ฮะ โอ้ทำไมมันออกยากขนาดนี้ต่อไปครั้งที่หกครับ ไป let's go ออกทีเถอะ นะฮะเราแต่ว่าสุ่มทีหนึ่งห้าคูปองนี่มันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ดีกว่า ยัง ยังไม่ออกฮะโอ้โหหกสุ่มหกครั้งแล้วครับต่อไปครั้งที่เจ็ดครับมาดูซิว่าจะออกหรือเปล่า let's go อืมออกเถอะ โอ้ยังไม่ออกฮะโอ้โห นี่สุ่มมาเจ็ดครั้งแล้วนะเนี่ย ต่อไปครับครั้งที่แปดครับจะออกหรือเปล่านะครับและนี่คือครั้งที่แปดครับมาดูซิว่าจะได้หรือเปล่ามา ต้องออกแล้วไหมจังหวะนี้ขอร้องล่ะ เอ้ย อะไรได้ฮะโอ้โหคุณยินดีด้วยครับคุณได้รับศูนย์ศูนย์สี่นะครับน่าจะเป็นรหัสนะครับหมายเลขศูนย์ศูนย์สี่นะเฮ้ย แล้วได้จริงเฉยโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่ารหัสนั้นเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับโอเคไปไปกันเลยนะ let's go มาตอนนี้เราอยู่กันในรหัสที่เราได้กันมานะครับมีหนึ่งร้อยสิบสามฮีโร่สามร้อยสิบหก skin นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูฮีโร่กันเลยว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับก็มี skin วูคองนะครับมีวูคองมีแรดมีไอริมีอเลนแล้วก็มีนาคลอสนะฮะเป็นนาคลอส skin ใหม่ซะด้วยอเลนคิริโตะอีกต่างหากฮะโอ้โหดูแต่ละ skin ดิ เฮ้ยโอ้โห skin นี้ก็แพงนะแรดมวยไทยพันกว่าคูปองเลยนะครับ โอ้โห skin นาคลอสก็สวยครับ โหสุดยอดมากเลยนะครับถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมนะฮะสุ่มเว็บนี้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันครับผม